สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อทั้งเธอและฉัน ร่วมสร้างสัมพันธ์ไทยลาวให้แน่นเหนียวเล่าข่าวลาวไทยถึงใจถึงอารมณ์ เชิญเข้ามาชม LT Vision ฝากกดติดตาม กดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ
สบายดีครับผมแจ็คกี้ LT Vision ครับวันนี้นะครับตามสัญญาตามคำเรียกร้องเลยครับเราก็จะพยายามติดต่อนะครับ เขาเรียกฮีโร่นะฮีโร่ของ ทีมชาติลาวนะครับซึ่งมีอยู่กัน5คนเนาะที่เราได้รายงานข่าวกันไปแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งนะครับที่จะนำ นักกีฬานะเขาเรียกฮีโร่หญิงนะคนนี้นะครับวันนี้เป็นการแข่งขันตอนเช้านะครับแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันนะสัมภาษณ์สดๆเลยนะครับ ขอต้อนรับน้อง ศิรินาพระอภัยครับน้องศิรินาสบายดี
ສະບາຍດີ
โอเคน้องศิริน
ສະບາຍດີ ທຸກໆຄົນເລີຍ
อันนี้ก็ช่องนี้เนี่ยคนลาวดูกันหลายเลยนะก็ตรงนี้เนี่ยคนลาวก็ส่งกำลังใจให้กับทางนักกีฬาทีมชาติลาวหลายๆคนที่เข้าไปแข่งขัน วันนี้คุยกับน้องศิรินากันก่อนว่าวันนี้การแข่งขันเป็นยังไงบ้างครับ
ສຳລັບການແຂ່ງຂັນມື້ນີ້ເນາະ ແມ່ນຜ່ານໄປດ້ວຍດີ ແລະກະເກີນຄາດໄວ້ເຈົ້າ ໃນການແຂ່ງຂັນນີ້ແມ່ນ ກ່ອນຊິລົງແຂ່ງນີ້ແມ່ນມີຄວາມຕື່ນເຕັ້ນຫຼາຍ ແລະກະບໍ່ຄິດວ່າຜ່ານໄປ2ປີສຳລັບການຝຶກຊ້ອມຂອງເຮົາແມ່ນໄດ້ຝຶກຊ້ອມຢູ່ປົກກະຕິ ແຕ່ວ່າເນື່ອງຈາກສະພາບການໂຄວິດ ແລ້ວກະເຮັດໃຫ້ເຮົາຂາດການແຂ່ງຂັນ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ສາມາດອອກໄປຕ່າງປະເທດໄດ້ເພື່ອແຂ່ງຂັນ ແລ້ວກະບໍ່ມີງານໄດ້ຈັດ ກໍເລີຍຄິດວ່າ ໂອ້ ມັນໜ້າຈະເປັນຄວາມຍາກສຳລັບການແຂ່ງຂັນເນາະ ຄິດວ່າເວລາອອກຈະບໍ່ອອກມາດີຂະໜາດນີ້ ແຕ່ວ່າຜົນອອກມາຄື 12.41 ກໍຄືເປັນສະຖິຕິທີ່ວ່າດີ ແລ້ວກະຄືເຫັນໃນວິດີໂອເນາະ ບາງຄົນທີ່ຈະເຫັນໃນການແຂ່ງຂັນຖ່າຍທອດສົດ ຫຼືວ່າໃນວິດີໂອຕາມ YouTube ແລ້ວກະຖືວ່າການແຂ່ງຂັນໄດ້ອອກມາດີຫຼາຍ ພໍໃຈຫຼາຍກັບສຳລັບການແຂ່ງຂັນຄັ້ງນີ້
ครับก่อนหน้านี้สถิติเดิมอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ສະຖິຕິເກົ່າແມ່ນ Personal Best ຢູ່ຟີລິບປິນຊີເກມຄື 12.31 ເຈົ້າ
โอ้โหแสดงว่าทำได้ดีขึ้นเนาะ บอแม่นโควิดแล้วตอนนี้เนาะเราเขาเรียก เราฝึกซ้อมได้ดีมากเนาะสถิติบอตกเลยเนาะทำลายเขาเรียกว่าได้ทำลายสถิติตัวเองเนาะ
ໂດຍ ຂອບໃຈ
อ่า ครับแล้ว
ຂອບໃຈ
พอใจกับผลงานในวันนี้บอกครับ
ພໍໃຈຫຼາຍ ສຳລັບໂຕເອງແລ້ວເນາະ ບໍ່ໄດ້ຄິດວ່າຢູ່ໃນຫັ້ນ ເຫັນສະຖິຕິຂອງຄົນອື່ນມາກ່ອນແລ້ວວ່າຜົນການແຂ່ງຂັນຂອງເຂົາເຈົ້າເປັນແນວໃດ ແຕ່ໂດຍຕົວເອງເນາະ ບໍ່ໄດ້ກັງວົນເລື່ອງຄູ່ແຂ່ງເລີຍ ແຕ່ພຽງແຕ່ໂຟກັສຈາກຕົວເອງ ແລ້ວກະໃນການແຂ່ງຂັນຄັ້ງນີ້ນະ ມັນບໍ່ໄດ້ເປັນການແຂ່ງຂັນກັບຄົນອື່ນ ມັນເປັນການແຂ່ງຂັນກັບຕົວເອງ ເຊິ່ງໃນການແຂ່ງຂັນນີ້ຈະມີແຕ່ເຮົາກັບลู่ແລ່ນເທົ່ານັ້ນ ແລະຜົນການອອກມາກໍຄືເຮັດໃຫ້ເຮົາພໍໃຈຫຼາຍສຳລັບການແຂ່ງຂັນຄັ້ງນີ້
โอ้ขนลุกนะ โอ้ว้าวอย่างนี้ขนลุกนะการแข่งขันกับตัวเองแม่นนะครับสำหรับคนที่เขาเรียกจะทำอะไรก็ตามเนาะดูอย่างน้องศิรินาเป็นหลักเนาะแข่งขันกับตัวเอง มักคำนี้หลายเลยเนาะมีแต่เรากับลู่แล่น เป็นคำที่ กินใจเราฟังแล้วเราก็ อย่างนี้อย่างนี้ครับนักกีฬาต้องเป็นอย่างนี้เนาะเพราะว่าถ้าเราไปแข่งขันกับคนอื่นไปมองแต่คนอื่นเราก็เขาเรียกบอกมีทางที่จะชนะนะ
แม่น
นะ มีนะมี เรียกมี FC เข้ามาแล้วเนาะสบายดีเนาะ
ສະບາຍດີ
เรียก ลมเนาะ เขตตะวงเนาะสบายดีเข้ามาแล้วทักทายสบายดีกันเนาะตอนนี้กำลังไอแจ็ค LT Vision กำลังสัมภาษณ์นะน้องศิรินาพระอภัยนะที่เป็นนักกีฬาหรือนักแล่นนะนักแล่นที่เขาเรียกวันนี้นะครับการแข่งขันออกมาดีนะครับออกมาดีถึงแม้เราจะไม่ได้เข้ารอบนะครับแต่เราก็ แข่งกับตัวเองนะน้องศิรินาบอกแข่งกับตัวเองอ่ะคราวนี้ ข้อผิดพลาดล่ะของวันนี้เป็นยังไงบ้างเราคิดว่ามันมีข้อผิดพลาดตรงไหนที่จะต้องปรับปรุงเนาะเพราะเราเป็นนักกีฬาเนาะเราจะต้องปรับปรุงไปเรื่อยๆครับคิดว่าเรามีข้อผิดพลาดตรงไหนแล้วต้องปรับปรุงตรงไหนบ้างเพื่อที่จะไปแข่งในครั้งหน้า
ເຈົ້າ ສຳລັບນັກແລ່ນໄລຍະສັ້ນ ຫຼືວ່າຄູຝຶກຂອງຄົນໄລຍະສັ້ນ ເຫັນວິດີໂອທີ່ນ້ອງໄດ້ແລ່ນແລ້ວ ທຸກຄົນຈະເຫັນເປັນຄວາມເຫັນດຽວກັນກໍຄື ຕອນອອກໂຕຄັ້ງທຳອິດຂອງນ້ອງຄືການ starting box ມັນຈະເຮັດໃຫ້ເຫັນວ່ານ້ອງອອກໂຕຢາກຂ້ອນຂ້າງຊ້າ ແບບວ່າເປັນ acceleration ຂອງເຂົາເຈົ້າ ຂອງເຮົາຫັ້ນນະ ມັນບໍ່ຄ່ອຍອອກມາດີປານໃດ ສະນັ້ນນ້ອງຄິດວ່າ ນ້ອງຕ້ອງຊ້ອມຈຸດນີ້ໂດຍສະເພາະ ເພາະວ່າແຮງທົນ ແລ້ວກະການລົງຄອດຂອງນ້ອງຫັ້ນແມ່ນ ຄິດວ່າກະພຽງພໍຢູ່ ແຕ່ນ້ອງຈະສືບຕໍ່ຊ້ອມໄປເລື້ອຍໆ ແຕ່ນ້ອງຈະອອກໂຕນີ້ນະ ສຳລັບການອອກໂຕນ້ອງຈະເຮັດໃຫ້ມັນມີຄວາມມ່ອນ ມີຄວາມຫັນຂຶ້ນກວ່ານີ້ ມີຄວາມຄ່ອງແຄ້ວໃຫ້ຂຶ້ນກວ່ານີ້ ແລ້ວກະຈະເພີ່ມແຮງໃນການຢັນບລັອກໃຫ້ມັນແຮງພຸ້ງສົ່ງຂຶ້ນໄປໃຫ້ເຮົາອີກ
ครับ
ແລ້ວກໍຈະເພີ່ມການ ຄວາມໄວ ເຂົາເອີ້ນວ່າຄວາມຖີ່ ໂດຍ ຄວາມຖີ່ຂອງຂາເຮົາ ເຮົາຕ້ອງໄດ້ເພີ່ມຕົວນັ້ນ ແລ້ວຈະເຮັດໃຫ້ເຮົາປະສົບຜົນສຳເລັດໃນ ເຂົາເອີ້ນວ່າເປົ້າໝາຍທີ່ເຮົາວາງໄວ້ ຄິດວ່າໜ້າຈະບໍ່ໄກເກີນເອື້ອມ ມໍ່ໆນີ້.
ใช่แมนแมนแมนหลายเลยครับบอกไกลเกินเอื้อมจริงๆเนาะอ้าวมีเข้ามาใหม่เนาะทักทายสบายดีเนาะผู้ใช้ชื่อแอปบิ๊กเนาะสุดยอดแล้วเนาะเออ
ຂອບໃຈ ຫຼາຍໆ <laughs> ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ້
เห็นป่ะกำลังใจเนาะกำลังใจคนลาวเราไม่แพ้ชาติใดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนลาวเนาะเราบ่ได้เหรียญแต่เราก็ได้เขาเรียกได้ชนะตัวเองอ้าวมีเข้ามาใหม่นะครับนะคนที่ใช้ชื่อคำว่าลมเกตวงศ์ขอให้น้องสู้เด้อเฮ็ดให้ดีที่สุดเป็นกำลังใจให้เราตลอดเลย
ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ຄືໄປຊ້ອມມາເນາະ ຄືໄປຊ້ອມໄປແຂ່ງມາຫັ້ນນະ ກໍຊິເຫັນຂໍ້ຄວາມຫຼາຍໆວ່າເຊຍລາວ ສູ້ລາວ ແລ້ວກໍຫຼາຍໆຂໍ້ຄວາມທີ່ເພິ່ນສົ່ງກຳລັງໃຈມາໃຫ້ຫັ້ນ ນ້ອງກໍພະຍາຍາມອ່ານກ່ອນ ແລ້ວກໍຈຶ່ງນອນ ແລ້ວກໍເຮັດໃຫ້ເຮົາຫັ້ນພະຍາຍາມນອນໃຫ້ຫຼັບ ບໍ່ໃຫ້ກົດດັນຕົວເອງຫຼາຍເກີນໄປ ແລ້ວກໍມີກຳລັງໃຈບອກຕົວເອງວ່າ ເຮົາຕ້ອງເຮັດໃຫ້ມັນດີທີ່ສຸດ ສຸດຄວາມສາມາດ ໃຫ້ມັນສຸດໃນກຳລັງທີ່ເຮົາໄດ້ຊ້ອມມາແລ້ວ ເພາະວ່າຫຼາຍໆຄົນທີ່ວ່າສົ່ງກຳລັງໃຈມາໃຫ້ເຮົາ ຕັ້ງຄວາມຫວັງຢູ່ກັບເຮົາ ນ້ອງຕ້ອງເຮັດອອກມາໃຫ້ດີ ແລ້ວກໍນ້ອງກໍຄິດວ່ານ້ອງເຮັດອອກມາດີທີ່ສຸດແລ້ວໃນປັດຈຸບັນນີ້ ແຕ່ວ່າຈະພັດທະນາຕົວເອງໃຫ້ດີຂຶ້ນເລື້ອຍໆ ຂອບໃຈຫຼາຍໆສຳລັບກອງຊົມກອງເຊຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆສຳລັບກຳລັງໃຈ
<laughs> เออขอบใจหลายๆเนาะโอ้ยิ่งคนอยู่ไกลบ้านเนาะอยู่ไกลถึงญี่ปุ่นเนาะเราได้รับกำลังใจอย่างนี้ก็ เออน้ำตาจะไหลเนาะที่ให้คิดถึงคิดถึงบ้านคิดฮอดบ้านบ่
แม่น คิดฮอดหลาย ตอนนี้อยากกินตำบักหุ่ง <chuckles>
<laughs> โอ้ยญี่ปุ่นบ่มีบ่ตำบักหุ่งอ่ะ
บ่มี <chuckles>
<laughs> โอ้ติดโควิดเนาะโควิดปิดหมดเลยได้ออกไปเที่ยวที่ไหนบ่
ตามมาตรการของ Playbook ที่เขาเจ้าให้เราอ่านก่อนเข้ามาก็คือห้ามบ่ให้เราออกไปนอก ยกเว้นเสียจากว่า อั่น เราจะได้ใช้เพียงแต่ขนส่งสาธารณะในกรณีที่รถเมล์ไปบ่ฮอด รถเมล์ของบ้านพักไปบ่ฮอด แต่ว่าห้ามที่สุดแม่นห้ามให้นักกีฬานี่ออกเข้าไปในตัวเมือง เพราะว่าในตัวเมืองเขาเจ้านี่ คือข่าวเห็นเนาะ เฉพาะแต่โตเกียวหั้นมื้อหนึ่งพันปลาย 2,000 ปลายซี้นะ
อืม ครับ
ติดโควิดน่ะ แล้วอีกอย่างเขาเจ้าก็มีหลายสายพันธุ์
ใช่
บัดนี้เพื่อป้องกัน ตัวนักกีฬาที่ว่ามาจากต่างประเทศเอง เขาเจ้าบ่ให้ออกไปไส แล้วก็ต้องได้กวดโควิดทุกทุกมื้อ
อืมครับ โอเค
แต่ก็บ่เสียใจ
<laughs> โอ้ยเนาะบ่ มาญี่ปุ่นทั้งทีบ่ได้เที่ยวเนาะ
อยากไปภูฟูจิก็บ่ได้ไป แต่ก็บ่เป็นหยัง
โอ้
โอกาสหน้าคิดว่า
บ่เป็นอย่างเนาะ โอกาสหน้าโอกาสหน้าอ้าวโอเคครับสิ่งที่น้องคิดว่าได้จากการเข้าร่วมครั้งนี้เนี่ยในการแข่งขันครั้งนี้นะที่คิดว่าโอ้มันเป็นประสบการณ์หรือเป็นสิ่งที่ประทับใจมากที่สุดคืออะไรครับ
ອັນດັບແລກເລີຍ ເພາະວ່າກ່ອນທີ່ວ່າທຸກໆຄົນທີ່ເປັນໄລຍະສັ້ນ ນ້ອງຄິດວ່າເຮົາຕ້ອງ set goal ແລ້ວເຮົາກໍຕ້ອງມີແບບ idol ຂອງເຮົາແມ່ນບໍ່ ແລະຄັ້ງນີ້ນີ້ນ້ອງໄດ້ມາໂອລິມປິກ ແລ້ວນ້ອງກໍໄດ້ເຫັນແບບ idol ຂອງນ້ອງໂຕເປັນໆ ຄືໄລຍະສັ້ນເຂົາເຈົ້າຈະມີນັກແລ່ນຈາເມກາເນາະ ຄືຢູເຊນ ໂບ ແຕ່ ຂອງນ້ອງນີ້ ນ້ອງຫາກໍຕິດຕາມຂ່າວມາ ເອື້ອຍເຊລລີ ລາວເປັນນັກກິລາແລ່ນໄລຍະສັ້ນຂອງຈາເມກາເນາະ ລາວເປັນຄວາມພູມໃຈອີ່ຫຼີທີ່ນ້ອງໄດ້ຄັ້ງໜຶ່ງໃນຊີວິດທີ່ນ້ອງເປັນນັກແລ່ນໄລຍະສັ້ນ ແລ້ວໄດ້ມາພົບອັນດັບໜຶ່ງຂອງໂລກ
อืม <chuckles> อืม
ໂດຍ ແລະ ສອງມາກໍຄືຈາກການແຂ່ງຂັນມາແລ້ວຫັ້ນນະ ສຳລັບນ້ອງ ເອງຫັ້ນ ນ້ອງຍິ້ມຕັ້ງແຕ່ຕອນ warm up ຈົນຮອດຕອນເຂົ້າ call room ຈົນຮອດການແຂ່ງຂັນແລ້ວ ນ້ອງກໍໄປເລາະແບບວ່າ ທີ່ຈິງເຂົາເຈົ້າ social distance ແຕ່ວ່າຢູ່ໃນການແຂ່ງຂັນຫັ້ນນະ ນັກກິລາທຸກຄົນແມ່ນປອດເຊື້ອເນາະ ນ້ອງກໍເລີຍໄປທັກທາຍສະບາຍດີ ແລ້ວກໍສ້າງ ເຂົາເອີ້ນວ່າສ້າງ network ໂດຍ ແລ້ວກໍໄປສ້າງຄວາມ ສຳພັນກັບໝູ່ ໄດ້ໝູ່ເພີ່ມຫຼາຍຄົນເຕີບ ໂຕນີ້ເປັນຄວາມພູມໃຈຂອງນ້ອງສຳລັບການມາໂອລິມປິກຄັ້ງນີ້ ມີປະສົບການ ແລ້ວກໍໄດ້ເຫັນ idol ຂອງເຮົາແລ່ນ <laughs> ໂຕເປັນໆ ໄດ້ໄປຢືນຂ້າງລາວ ແລ້ວກໍຖ່າຍຮູບ ມີຄວາມສຸກຫຼາຍ
เออ ครับ อืม อ้าวอันนี้แม่นบ่
ໂດຍ
อ่า อยู่ข้างๆเลยเนาะ
ໃນลู่ນີ້ແມ່ນໃນ heat ນີ້ແມ່ນຍັງບໍ່ທັນມີຕົວ idol ນ້ອງ ແຕ່ວ່ານ້ອງຫັ້ນຢູ່ເລນເກົ້າ ໂດຍ
อ๋อ เนาะ มาถึงบัดนี้แล้วยังตื่นเต้นบ่ครับ
ໂດຍ ຈົນຮອດປັດຈຸບັນນີ້ກໍຍັງຕື່ນເຕັ້ນຢູ່
<laughs>
ແຕ່ຖ້າໃຫ້ລົງແຂ່ງອີກມື້ອື່ນກໍລົງໄດ້
โอ้หวาโอ้ยว้าอีหลีบ่
ແບບ ວ່າພ້ອມ ແລ້ວກໍເຮົາມັກໃນສິ່ງນີ້ນະ ເຮົາພ້ອມທີ່ຈະເຮັດມັນໄດ້ຕະຫຼອດ
<chuckles> เออ อ้าวนะครับคนมันมักเนาะมัน
ມັກ <laughs>
ว่าจังใดมันก็โอ้ย บอกคายกันมักเนาะนั่นนั่นนั่นเห็นละเนาะแม่นบ่ เออ
ໂດຍ
เออ พอใจเนาะก็พอใจโอเค น้องสิรินาวางเป้าหมายกับอนาคตด้านการกีฬายังไงครับ
ໂດຍ ນ້ອງໄດ້ວາງເປົ້າໝາຍກັບຕົວເອງໄວ້ວ່າ ນ້ອງຈະພະຍາຍາມຕັ້ງແຕ່ນີ້ຈົນຮອດອາຍຸ 30 ປີ ນ້ອງຈະຕ້ອງເຮັດໃຫ້ມັນໄດ້ 11 ວິ ສຳລັບ 100 ແມັດ ໂດຍ
อืม อืม
ແລະຫຼັງຈາກວ່ານ້ອງເຮັດໄດ້ແລ້ວ ຫຼືວ່າໃນລະຫວ່າງທີ່ນ້ອງກຳລັງພະຍາຍາມສ້າງສະຖິຕິໃຫ້ຕົວເອງ ແລ້ວກໍສ້າງສະຖິຕິໃຫ້ປະເທດຊາດຢູ່ ນ້ອງກໍຊິພະຍາຍາມຊ່ອຍລຸ້ນນ້ອງໃຫ້ເຂົາເຈົ້າພັດທະນາໄປພ້ອມໆກັນກັບນ້ອງ
อืม
ເພື່ອທີ່ຈະແບບວ່າ <laughs> ມີຕົວແທນໄປທາງໜ້າ ແລ້ວກໍສ້າງເຂົາເຈົ້າຂຶ້ນມາເລື້ອຍໆ ຄືມັນເປັນ ເອີ້ນວ່າເປັນແຮງຜັກດັນ ນ້ອງຈະເປັນແບບຢ່າງທີ່ດີໃຫ້ເຂົາເຈົ້າເບິ່ງ ສຳລັບນັກກິລາໄລຍະສັ້ນ
ครับ
ຈະເຮັດໃຫ້ເຂົາເຫັນວ່າຄົນທີ່ຕັ້ງໃຈນະ ບໍ່ໄດ້ເສຍເປົ່າ ບໍ່ໄດ້ເສຍຖິ້ມໄປຊື່ໆ ເຮົາຕັ້ງໃຈລະ ມັນຈະມີຜົນຕອບຮັບມາທີ່ດີ ຢາກໃຫ້ທຸກຄົນຕັ້ງໃຈໃນສິ່ງທີ່ຕົວເອງຕ້ອງການ
เอาโอ้ เนาะว้าวกี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังขนลุกเนาะเอ้ย
ຂອບໃຈ
เนาะ ลาวเฮาก็ได้ไปประกาศศักดิ์ศรีให้กับ ลู่วิ่งอย่างน้อยๆนะครับชาติอื่นอ้าวโอเค น้องสำหรับ เยาวชนแล้วก็สำหรับคนที่เป็นนักแล่นเนาะ นักแล่นลู่ที่อยู่ที่ลาวถ้าอยากจะตามรอยน้องศิรินาควรจะต้องวางเป้าหมายฝึกซ้อมทำอะไรกันยังไงบ้างครับ
ສຳລັບນັກກິລາເນາະ ຕັ້ງໃຈຟັງຄວາມອາຈານ ແລະ ເປັນນັກກິລາທີ່ມີວິໄນ ປະຕິບັດໃຫ້ດີ ສຳຄັນທີ່ສຸດຄືເປັນນັກກິລາທີ່ມີວິໄນ ແລະ ເລື່ອງການຝຶກຊ້ອມຫັ້ນ ແມ່ນມັນກະຂຶ້ນຢູ່ກັບສະພາບຂອງແຕ່ລະຄົນ ພອນສະຫວັນຂອງແຕ່ລະຄົນ ມັນຈະພັດທະນາໄປໄດ້ຫຼາຍຫຼືໜ້ອຍນັ້ນຫັ້ນ ມັນຂຶ້ນກັບວິໄນເປັນອັນຫຼັກ ແລະກະຄວາມຄິດຂອງເຮົາ ເຮົາເຊື່ອໝັ້ນໃນຕົວເອງລະບໍ່ ພະຍາຍາມເຮັດໃຫ້ມັນໄດ້ ພະຍາຍາມຄິດວ່າທຸກຢ່າງມັນເປັນຈິງໄດ້ ແລະກະພະຍາຍາມໃຫ້ຮັກສາຕົວເອງຢູ່ໃນວິໄນ ແລະຈະປະສົບຜົນສຳເລັດແນ່ນອນ
นะครับก็สำหรับในเรื่องของน้องศิรินาเนี่ยตอนนี้เท่าที่ดูเนี่ยน้องวางเป้าหมายกับชีวิตมีเป้าหมายที่ชัดเจน อันที่หนึ่งนะคนที่จะทำตามรอยนะอย่างของน้องศิรินานะวางเป้าหมายในชีวิตอันที่หนึ่งอันที่สองแข่งกับตัวเองตลอดเวลา นะพัฒนาแข่งกับตัวเองตลอดเวลา แล้ว อันนี้ขอพูดแทน วันพรุ่งนี้ต้องทำให้ดีกว่าวันนี้แมนบอก
ຖືກຕ້ອງ ຄຳນີ້ ໄດ້ໃຈ
นะ แม่แล้วสำคัญนะสำคัญคือสำหรับนักกีฬาเลยคือมีวินัยเชื่อฟังอาจารย์
ເຈົ້າ
นะ ผมเชื่อว่าคำนี้เนี่ยจะพาเขาเรียกแม้แต่ตัวน้องเองหรือ ครอบครัวแล้วก็ประเทศชาติจะพัฒนามีชื่อเสียงเพราะ พวกเรานะครับถึงแม้วันนี้เราจะไม่ได้เหรียญนะครับแต่น้องเชื่อพี่นะครับน้องออกมาจากประเทศลาวในฐานะตัวแทนของประเทศลาว ทุกคนเป็นกำลังใจและ น้องอยู่ในใจของทุกคนแล้ววันนี้นะครับอ้าวสุดท้ายน้องมีอะไรที่จะฝากถึงพี่น้องชาวสปป.ลาวบ้างที่ดูอยู่นะตอนนี้
ໂດຍ ສຳລັບພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ເບິ່ງຢູ່ເດີ້ ກໍຢາກໃຫ້ຊົມໃຫ້ເຊຍ ໃຫ້ກຳລັງໃຈກັນຕໍ່ໄປ ເພາະວ່າກັບຈາກສຶກໂອລິມປິກຄັ້ງນີ້ແລ້ວ ກໍຍັງໄດ້ໄປກຽມໂຕຕໍ່ໃສ່ຊີເກມ ຍັງຊິຕ້ອງພັດທະນາຕົວເອງໃຫ້ໄດ້ຫຼາຍຂຶ້ນຕື່ມ ຈົນກວ່າຈະໄດ້ດັ່ງທີ່ເປົ້າໝາຍຕົວເອງໄດ້ຮັບໄວ້ ໄດ້ຕັ້ງໄວ້ ຈະພະຍາຍາມເຮັດໃຫ້ດີທີ່ສຸດ ຢາກໃຫ້ໃຫ້ກຳລັງໃຈກັນຕໍ່ໄປເດີ້ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ
อ้าวเนาะฝากคอมเมนต์ทักทายสบายดีกันได้เนาะสุดท้ายลืมถามน้อง กลับจากญี่ปุ่นครั้งนี้เข้าลาวเข้าไปที่สปป.ลาวกลับบ้านจะทำอะไรเป็นอย่างแรก
ຢາກເມືອຫາແມ່ຢູ່ບ້ານ <laughs>
<laughs> โอ้นี่แหละครับความกตัญญูเนี่ยเป็นสุดยอดเลยนะกตัญญูชนะทุกอย่างนะครับ เอาละครับโอเคน้องก็เพิ่งกลับมาจาก
ໂດຍ
น้องเพิ่งกลับมาจากที่สนามเนาะก็สำหรับวันนี้ก็ขอบใจน้องหลายๆเนาะที่สละเวลาให้กับ LT Vision ในการมาสัมภาษณ์แล้วก็ทักทายสบายดีกับแฟนผู้ชมทุกคนนะครับ นะ
ໂດຍ
ก็มีอะไรก็ฝากทักทายสบายดีในเพจส่วนตัวของน้องได้นะ ສີລິນາ ພະອຳໄພภาษาอังกฤษนะครับหรือนะถามที่ช่อง LT Vision ก็ได้นะเดี๋ยวใต้ลิงก์นี้เนี่ยผมจะลงเรียก Facebook ลิงก์ Facebook ของน้องไว้ไปให้กำลังใจทักทายสบายดีกันได้นะครับนะ
ໂດຍ
ของนักกีฬาทีมชาติลาวอ้อทราบไหมครับทราบผลหรือยังของสองคนที่ ว่ายน้ำ
ຮູ້ຜົນແລ້ວເຈົ້າ ພໍດີພວມກັບມາຈາກໄປເຊຍນ້ອງເຂົາແຂ່ງຂັນຫາກະແລ້ວ ກໍພໍດີກັບມາກໍເລີຍຕິດຕໍ່ຫາອ້າຍ ໂດຍ
อ๋อครับ ได้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะสัมภาษณ์มาให้ท่านผู้ชมฟังนะครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะดูอีกทีหนึ่งแล้วก็ของเรายังมีอีกหนึ่งประเภทนะซึ่งเป็นความหวังของเราก็คือนักกีฬานะนักกีฬานักวิ่งนักแล่นพาราลิมปิกเกม
ແມ່ນ ຢາກໃຫ້ທຸກຄົນຊ່ວຍໃຫ້ກຳລັງໃຈລາວໃຫ້ແດ່ເດີ້ ເພາະວ່າຕົວເອງ ນ້ອງເອງอะຍັງສົ່ງກຳລັງໃຈໃຫ້ລາວ ນ້ອງເຊຍລາວສຸດໃຈເລີຍຜູ້ນັ້ນນະ ເພາະວ່າເຮົາໄດ້ຊ້ອມ ບາງເທື່ອນ້ອງກໍໄດ້ໄປຊ້ອມນຳລາວ ແລ້ວກໍເຫັນຄວາມຕັ້ງໃຈຂອງເຂົາຫັ້ນນະ ບໍ່ນ້ອຍໜ້າຈາກເຮົາເລີຍ ເຂົາຕ້ອງເຮັດເຕັມທີ່ ແລະຢາກໃຫ້ທຸກຄົນເຊຍລາວ
เขาต้องยิ่งมีเขาเรียกเขาต้องยิ่งมีความมานะบากบั่นยิ่งกว่าเราเนาะเพราะว่าตาเขา มองบ่เห็น
แม่น แม่น แม่น
นะครับ ฝากคำถามคำติชมนะครับแล้วก็ทักทายสบายดีกันให้กำลังใจกับนะครับนักกีฬาเราได้นะครับสุดท้ายก่อนจะจากกันขอพูดแทนคนลาวนะครับว่าเชียร์ลาวลาวสู้สู้ครับ โอเค
<chuckles>
ขอบคุณมากครับพบกันใหม่คราวหน้าครับสบายดี
ສະບາຍດີ ບາຍບາຍ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งวางสายนะ
ໂດຍ.